ตลาดวันอาทิตย์ครับผม คนหลายครับมื้อนี้ครับ คนหลายมากเลยครับมื้อนี้ครับ ตลาดวันอาทิตย์ มาซื้อกับข้าวกันหลายเลยครับมื้อนี้ครับ ซื้อกับข้าวกันหลายเลยครับ ครับกับข้าวกับน้ำเพิ่นครับมาซื้อกันเต็มเลยครับ ข้าวกับน้ำเพิ่น ได้กินมีแต่แนวแซ่บๆพี่น้อง อาหาร มาเบิ่งทางพี้ครับ ทางพี้ก็ มีอยู่ได้กินหลายครับทางพี้ครับ มีแต่แนวแซ่บๆพี่น้อง เรียกอิหยังกินดีน้อนี่เนาะ มื้อนี้นะ พาพี่น้องไปเบิ่งข้างในครับว่าเพิ่น ขายหยังแหน่ครับมื้อนี้ครับ นี่ครับดอกไม้ธูป ดอกไม้ครับ ไหว้กราบไหว้บูชาพี่น้อง สวยหลายครับ ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นอาหารอีสานพี่น้องครับเป็นขายผักขาย กับข้าวกับน้ำไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินครับพี่น้องครับเฮ็ดเองพี่น้องอันนี้แซ่บอยู่ครับ มีพืชผักสวนครัวหลายอย่างครับ ทางพี้ครับ บักม่วงสุกก็มีพี่น้อง พืชผักครับบักเขือครับ ผักอีตู่ครับ ผักคันจองครับ ผักไช โอ้หลายผักพี่น้องครับ เต็มเลยครับผักครับ ใบบักม่วงครับทางพี้ครับใบบักม่วง มาเบิ่งฝั่งทางพี้พี่น้องครับทางพี้ก็จะเป็น ผัก ครับ สดสดพี่น้องครับเพิ่นเอามาขาย หอมครับทางพี้ครับ หอมบักใหญ่พี่น้องครับ ทางพี้ขายเนื้อวัวครับทางพี้ครับ ขายเนื้อวัวครับมาเบิ่งทางพี้พี่น้องครับมาเบิ่งครับ เป็นอาหารสดครับทางพี้ครับ อาหารสด ครับมีปลาครับ เอาไปนึ่งเอาไปป่นเอาไป เห็ดเผาะมีพี่น้องครับเบิ่งเห็ดเผาะ นะครับ ทางพี้ปลาเอียบปลานึ่งปลาบู่พี่น้องครับ โตใหญ่พี่น้องครับปลาเอียบครับ ยายเลากำลังเรียกเอาอยู่
โอ้ยถ่ายคลิป
เออได้อยู่ยายเลาเรียกเอาอยู่ อืม จั่งซี้นะครับบรรยากาศ คนหลายครับคนหลาย ครับมาพี้พี่น้องครับ ทางพี้ อืม เป็นอาหารทะเลครับทางพี่ครับ มาเบิ่งฝั่งทางอาหารทะเลพี่น้อง อาหารทะเลครับทางพี่ครับ อาหารทะเลครับเอาไป ปลากระพงไปนึ่งพี่น้อง อาหารทะเล มีกุ้งมีปลาทูสดพี่น้องครับ แซ่บหลายพี่น้องครับเพิ่นเพิ่นเฮ็ด ปลาอยู่ครับพี่น้องทางพู้นปลากระพงครับเพิ่นกำลังแคะเกล็ดออกอยู่ แคะเกล็ดปลากระพง ใหญ่ครับ
แม่เราจะให้ความค่ะ แล้วเขาจะ
ได้ไป เพิ่นเฮ็ดให้อยู่บ่ นี่ครับปลากระพงใหญ่พี่น้องครับ <laughs> ร้อยยี่สิบใช่ไหมครับ อืมปลากระพงครับนี่ครับเอาไปนึ่ง ไปพี่น้องครับทางพี่เป็นปูครับทางพี่
กิโลร้อยห้าสิบ
อืม อืม
กระพงขาร้านละตัวนึง
อืมไปพี่น้อง เบิ่งพี่พี่น้องครับบรรยากาศในตลาดพี่น้องครับ ตอนเช้าๆพี่น้องได้รับเบิ่งครับว่าเพิ่นขายหยังแหน่ครับทางพี่ครับมีแนวอยู่แนวกินเต็มเลยพี่น้องครับ แผงว่างก็มีอยู่เด้พี่น้องแผงว่างครับทางพี่ก็เป็นร้านขายผักพี่น้องครับ ร้านขายผักทางพี่ ขายผักโอ้เฮ็ดหลายอย่างครับย่างช้าๆพี่น้องเบิ่งครับ ทางพี่ก็นะครับถุงเดียวตำบักหุ่งพี่น้องครับ ถุงเดียวครับตำบักหุ่ง อืมเพิ่นเฮ็ดไว้อย่างดีเลยครับพี่น้องเบิ่งแหน่ ถุงเดียวครับ ขายผักพี่น้องทางพี่ครับขายผัก อืมคือยายสั่นแท้ เอาหยังอีกไป ไปเรื่อยๆ ขายผัก ครับ ทางพี่ก็เป็นภรรยาครับทางพี่ครับ ซื้อปลากระพงไปนึ่งครับมื้อนี้ครับ เฮ็ดปลากระพงนึ่งให้พี่น้องเบิ่งครับ สูตรบ่าวกำธรสิแซ่บบ่น้อ ทางพี่ขายปลาดุกครับทางพี่ ขายปลาดุก ให้พี่น้องได้เบิ่งทั่วถึงเลยครับมื้อนี้ครับคลิปนี้ครับ เบิ่งทั่วถึงว่าในตลาดเพิ่นขายของหลายอย่างครับมื้อนี้ครับ ไปครับทางพี่ครับ ให้อยู่ในกินเต็มเลยครับพี่น้อง ครับคนก็หลายครับคนครับบรรยากาศ คนก็หลายครับมาซื้อกับข้าวกับน้ำครับ คนหลายเลย เบิ่งบรรยากาศคนมาซื้อ กับข้าวเช้าวันอาทิตย์พี่น้อง เบิ่งป้าเลาขายถุงเท้าครับ ผู้น้อยน้อยเลาก็ได้ขายถุงเท้าครับ ทางพี้ขายหวีครับทางพี้ครับหวี ย่างเรื่อยๆพี่น้องครับให้พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศ ตลาดตอนเช้าๆพี่น้องครับ คนมาซื้อกับข้าวกับน้ำ ซื้ออยู่ซื้อกินครับ โอ้ปลาพี่น้องครับปลาทอดครับ หมากแอปเปิลพี่น้องครับโอ้ คือหน่วยงามๆแต่เนาะหมากแอปเปิลเนาะหน่วยละสิบบาท หมากแอปเปิลพี่น้อง ไปพี่พี่น้องครับเฮ้ย มาเบิ่งฟังพี่ครับอืมอือไปไปย้ายไป กับข้าวกับน้ำหลายครับ ผู้สาวขาย แซ่บครับ นี่ครับบรรยากาศ ซื้อ หาซื้อแนวอยู่แนวกินยามเช้าพี่น้อง อืม ทอดมันครับปลากรายครับพี่น้องครับ ทอดมันปลากรายครับ อืม ทอดมันครับพี่น้องครับ ครับ ครับบรรยากาศครับ ส่วนทอดมันครับ อืม โอ้ โอ้เสียงดีหลายพี่น้องครับนี่ครับบรรยากาศทอดมันครับ ทอดมันครับเทลงอีกแล้วครับ ไปพี่น้องไป ทางพี่กันขาย ไก่ทอดครับ ไก่ทอดเครื่องในทอดครับพวกปีกไก่พวกน่องไก่ครับ หมูทอดครับทางพี่ครับ ทางพี่ก็ เป็นข้าวปุ้นพี่น้องครับข้าวปุ้น น้ำยาไทยน้ำยาอีสานครับน้ำยากะทิ ครับ ไปพี่น้องไปโอ้ยโทษๆครับไปไปเลยไปเลย ครับ หลายอย่างคนคนหลายครับย่างส่วนกันก็มีครับ ลูกหลานก็มาจากบ้านเราล่ะพี่น้องครับมาจากบ้าน ช่วงปิดเทอมครับทันได้เปิดเทอมอยู่ ก็สิพ่อแม่พาไปส่งบ้านล่ะพี่น้องครับเบิ่งครับบรรยากาศคนหลายครับ คนเต็มเลยครับคนครับ คนเต็มเลยครับขายแหนมครับทางพี่ครับ แหนมครับ ไปพี่น้อง พี่ขายพวก น้ำพริกครับพวกปลาทูครับทางพี่ คนหลายครับพี่น้องครับ มื้อนี้ครับคนหลายเลยครับ เป็นยาวเลยครับมาเบิ่งบรรยากาศขายของ ขายแนวอยู่แนวกินยามเช้าพี่น้องครับเอาไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเป็นสำเร็จรูปก็มีพี่น้องครับเป็นน้ำโกโก้น้ำชาเขียวพี่น้องครับทางพี่ครับ
แต่ว่าตอนปกติวันศุกร์ต้องต้องไปเรียนไงแล้วเขาหยุด
ครับ เรื่องขายผัก ไปกินหลายพี่น้องครับขนม แซ่บ
แบบไหนดีจ้าสั่งได้เลยจ้ะคุณพี่จ๋า
ครับไปฮะไปพี่น้องไปเพิ่นบอกให้สั่ง ซื้อขนมครับ ผมจะพาพี่น้องมาชมบรรยากาศคนหลายครับมาซื้อกับข้าวกับน้ำวันอาทิตย์พี่น้อง บรรยากาศคนมาหลายครับมื้อนี้ครับ เต็มเลยครับมื้อนี้ครับ ช่วงข้างนอกอยู่ด้านนอกพี่น้องครับตอนนี้ครับอยู่ข้างนอก บรรยากาศครับข้างในครับ คนหลายครับมื้อนี้ครับพาพี่น้องย่างมาฟังฟังพี่ครับว่า เพิ่นขายหยังไงครับผลไม้ผลไม้ครับผักม่วงสุกพี่น้องครับน้ำดอกไม้ตกล่องมาทางพี่ครับ ใน แซ่บอยู่พี่น้องครับไปพี่น้องมาเรื่อยๆเฮา ครับบรรยากาศครับรถ จอดเต็มเลยพี่น้องครับรถมอเตอร์ไซค์เพิ่นมาหาซื้อกับข้าวกับน้ำครับ อ่าฮะขนมครกพี่น้องครับทางพี่ครับ ขนมครก ขนมครก นี่ขายลอตเตอรี่พี่น้องครับช่วงนี้ หวยออกพี่น้องครับลอตเตอรี่ครับ หวยออกวันนี้เนาะ โอ้ ครับขายลอตเตอรี่ก็มีพี่น้องครับ
แต่
โอ้นี่ครับ
บนฟ้า
กุ้ยช่ายครับพี่น้องครับกุ้ยช่าย
ไกล
กุ้ยช่าย
จะมองด้วยความสงสัยว่าไกลกันได้
เออเสียงดีมากเลย
ไกล
นี่ครับโอ้ขนมไหม
ไว้เธอแต่น้ำใจเมื่อเธอกับฉัน
ขนมครกครับพี่น้องครับ ขนม
มีคน
อ่า
รักกัน ฉันว่าเหตุผล
ถ้วยขนมถ้วย
จริงๆที่เราจากกันจากเป็นคนไม่เชื่ออะไรสุดท้ายก็ได้ แต่เจ้าตัวเองสงสา
เฮ็ดดีหลายพี่น้องครับเป็นเฮ็ดใส่กล่องไว้ครับ
ร ตกลงกันฉัน
แซ่บพี่น้องครับไป
ที่รัก
บางยายเราก็มาหาซื้อครับพี่น้อง
ตกลงกัน
บรรยากาศดีๆเลยพี่น้องครับให้พี่น้องได้เบิ่งครับ ขนม ข้างนอกครับบรรยากาศด้านนอกครับ ขายกาแฟพี่น้องครับ ขายเสื้อผ้าก็มีพี่น้องครับ ครับ นี่ครับเป็นบรรยากาศ นี่ให้พี่น้องได้รับชมครับ หาเมียทางไหนน้อเมียบัดนี้เนาะ เมียบ่เห็นเลยพี่น้องครับแฟนมาซื้อกับข้าว แยกกันบ่เห็นเลยบัดนี้ ตลาดบ้านเราก็ อาหารการอยู่การกินก็สิเป็นแบบหนึ่งพี่น้องครับทางพี่ก็สิเป็นแบบสำเร็จรูปพี่น้องครับทางพี่ครับเป็นปาท่องโก๋พี่น้องครับทางพี่ครับ
เอาอะไรจ้า
โอ้
อืมเหมาก็เหมาเลยจ้า
ไม่ครับ <laughs> เหมาเลยเนาะ
ยืนเบิ่งซื่อๆว่าติ
<laughs> ยืนเบิ่งซื่อๆว่าซั่นเหมาเลยว่าซั่นว่าผมเหมา <laughs> เอาเลยครับพี่น้องครับไป ซื้อกับเพิ่นประจำพี่น้องครับเพิ่นรู้ ไปพี่น้องเรา โอ้คนหลายครับพี่น้องครับมื้อนี้ครับ ตามหาเมียบ่ทันได้พ้ออยู่ครับพอดีเลยครับมาพอดีครับ